ตรงนี้อาบเลยครับเนี่ย ตกมา นี่ก็น่าจะเจอน้ำฝนด้วยแล้วเนี่ยดูดิ ฟังเสียงก็รู้เลยครับจอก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  น้ำฝนครับ โดนเต็มๆครับตัวนี้ ไม่เยอะหรอกนี่น้ำเป็นน้ำฟองเดี๋ยวมัน จับตัวกันก่อนแล้วมา ค่อยมาเทออกนะครับ สวัสดีครับทุกคน เอาอีกแล้วครับวันนี้นะครับเป็นวันที่สองแล้วนะครับ กรีดยางแต่วันนี้กรีดเสร็จเลยนะครับ กรีดยางเสร็จฝนก็เทลงมานะครับ อันนี้หยอดไม่ทันนะครับ นี่เป็นน้ำฝนเลยนะครับการน้ำยางนะแต่ผมหยอดเข้าไปแล้วไม่รู้มันจะจะได้เท่าไหร่นะ กรีดยางหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ ก็จะเจอฝน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตกในช่วงไหนเนาะยางมัน หลายต้นนะครับมันก็เลย กว่าจะกรีดเสร็จก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ อ่า คิดดูนะครับ ขนาดกรีดแล้วสองชั่วโมงถ้าเกิดฝนมาอย่างแรงนะครับ ไม่ถึงสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับน้ำเต็มถ้วยเลยนะครับ แต่วันนี้ผม ใช้วิธี ง่ายๆเลยนะครับทุกคนในการกรีดยาง เรากรีดแบ่งครึ่งออกนะครับ อ่าสมมติว่าพันต้นนะครับของผมเนี่ย ผมก็จะแบ่ง หกร้อยต้นนะครับ อ่าก็ กลับไปหยอดน้ำกรดก่อนนะครับ ก็คือเรา เผื่อว่า มีฝนมาช่วงไหนเราไม่รู้ใช่ไหม อ่าเรากรีดสัก ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็ไปหยอดน้ำกรดไว้เลยนะครับ อ่าพอดีหยอดน้ำกรดเสร็จนะครับ เราก็มากรีดต่อ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือก็โดนครับวันนี้ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ อ่าพอดี หยอดน้ำกรดเสร็จนะครับมากรีดต่อ กรีดเสร็จฝนเทลงมาเลยนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราหยอดน้ำกรดทันพอดีนะครับ แต่ข้างล่างก็โดนอย่างนี้นะครับเนี่ย หยอดเข้าไปก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับทุกคน เพราะน้ำฝนมันปริมาณน้ำฝนมันเยอะกว่านะครับ ใส่น้ำกรดยังไงก็ไม่ ก็ไม่อันนี้หรอกเพราะว่าน้ำฝนมันอีกอย่างนะครับ <coughs> อ่า <coughs> ทำยางก้อนถ้วยนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำกรด จะดีที่สุดคือไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องผสมน้ำเลย อ่ามันจะแข็งตัวเร็วนะครับ หยอดปุ๊บ มันแข็งตัวเลยนะครับอาจเจออาจจะเจอพวกน้ำฝนมีอะไร อ่าที่มันน้ำฝนเจือจางกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันก็สามารถที่จะทำให้ น้ำยางเป็นเป็นก้อนไวนะครับเป็นก้อนเร็ว เราก็จะไม่เสียหายอะไรนะครับอันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากกับทุกคนนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำกรดนะครับเอาน้ำกรดเพียวๆเลยนะครับทุกคน อ่าหยอดนิดเดียว อ่าน้ำยางก็แข็งตัวแล้วนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้เราพาไปดูที่เหลือเนี่ยนะครับ ประมาณสองแถวนะครับประมาณสองแถววันนี้โดนไปอีกแล้วนะครับ เดินมาดูสิอาบต้นยังมีอยู่เลยนะโอเคมาเราเดินมาดูนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้หยอดนะครับเนี่ย นี่มีน้ำผสมอยู่เดี๋ยวลองดูนะ น่าจะได้อยู่นะเนี่ยผมดูแล้วนะครับ อ่าเป็นน้ำ น้ำคงยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่านะครับ อ่าได้นะครับเนี่ย ไม่ต้องใช้คนหรอกครับตัวแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยแข็งแล้วครับ อ่ะโอเค อีกประมาณสัก สิบนาทีมันก็แข็งตัวแล้ว ถือว่าไม่โดนเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน เนี่ยได้นะครับนี่ ใส่เยอะๆสักหน่อยนะครับ อืม ไม่เสียหายนะครับ แบบนี้ก็ไม่เสียหายมากมายนะครับ ต้นใหญ่ๆนี่ครับ นี่ก็โอเคนะครับเนี่ย ใส่มันเยอะๆหน่อย ผสมน้ำกรดไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำเลยยิ่งดีเลย หน้าฝนนี่นะ นี่ครับแข็งแล้ว ไม่เสียหายนะครับ อืมครับ ยังไม่เสียหายนะครับตัวนี้ เอาไม้คนก็ได้นะครับทุกคนผม มีมือเดียวมืออีกมือหนึ่งถือกล้องนะ แห้งแข็งตัวเลยเห็นไหม ก็ไม่เสียหายนะ อาบเลยครับตัวนี้ ถ้าเราผสมน้ำเยอะๆนะครับ ไม่ดีนะครับทุกคน ยางมันจะไม่เป็นอย่าไม่แข็งตัวเร็วนะ อย่าไปผสมน้ำเลยดีกว่านะครับ สมก็สมน้อยที่สุดนะครับ โอ้นี่โอเคสูง ออกเยอะนะครับตัวนี้ น้ำก็น่าจะมีอยู่ นี่ออกเยอะเลยนะครับนี่ น้ำก็ไม่เท่าไหร่ อืม มีน้ำฝนนิดนึง แต่ถ้าเราทำเป็นยางช่วยนะครับทุกคนเอยยางยางน้ำขายนะ เปอร์เซ็นต์จะลดเลยนะครับทุกคนนี่ อืมจากเปอร์เซ็นต์สามสิบ ก็เหลืออยู่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแค่นั้นนะ อ่าทำน้ำยางหน้าฝนเนี่ย ทำทำเป็นยางก้อนจะดีที่สุดนะครับ เราไม่ต้องไป กังวลเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน นี่ตัวนี้ก็พอได้นี่ครับ น้ำละผมดูแล้วนี่ น้ำมาด้วยแล้วตัวนี้ ไม้คนดีกว่า ว้ายน้ำเพียบเลย ถามว่า เมื่อมันแข็งตัวมันก็จะ ส่วนที่มันเป็นน้ำฝนมันก็จะ เราก็มาเททิ้งนะครับเนี่ยน้ำเยอะเลยตัวนี้นะ ตัวนี้อาบเลยครับเนี่ย ตกมา นี่ก็น่าจะเจอน้ำฝนด้วยแล้วเนี่ยดูดิ ฟังเสียงก็รู้เลยครับจอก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  อืมน้ำฝนครับ โดนเต็มๆครับตัวนี้ ไม่เยอะหรอกนี่น้ำเป็นน้ำฟองเดี๋ยวมัน จับตัวกันก่อนแล้วมา ค่อยมาเทออกนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ไปดูไอ้ แถวบนนะครับที่เราหยอดน้ำกรดไว้ก่อนที่ฝนจะตกนะครับ นี่ครับ แถวบนนี่คือเราหยอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ น้ำยางมัน แข็งหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นมีดแรกนะครับทุกคนน้ำยางมันไม่ค่อยออกหรอกเพราะว่ามัน มีดกรีดคืนแรกนะ มันก็เลย ได้แค่นี้ นี่นะครับ มันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้นะครับก็เทออกมันจับกันเป็นก้อนแล้ว อันนี้คือที่เราหยอดไปแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับก็จับกันเป็นก้อนแล้วนะครับแข็ง เทน้ำออก คว่ำน้ำไว้